วุ้นเส้น นิกม์ วิวาห์หรูส่งท้ายปีลั่นคำสัญญาจะอยู่เคียงข้างกันคลิป เป็นงานมงคลสุดอลังของวงการบันเทิงส่งท้ายปีสำหรับงานวิวาห์ของวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์และนิกธนภูมิกุลที่จัดขึ้นที่โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพมหานครเมื่อวันก่อนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองได้จัดงานแต่งที่ฝรั่งเศสไปแล้วเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยก่อนงานจะเริ่มวุ้นเส้นและนิกได้ควงคู่มาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ เป็นที่จับตาสำหรับชุดเจ้าสาวที่สวยหรูจากแบรนด์อลอนลิฟเน่ไว้ของฮ่องกงสร้อยคอเครื่องประดับจากแบรนด์โชผาดตังหูแหวนสร้อยคอเพชรรวมหนึ่งร้อยสิบกะรัตมูลค่าราวสามสิบแปดล้านบาทและเจ้าสาวยังเตรียมไว้อีกสามชุด ชุดรับแขกถ่ายรูปหน้า backdrop เป็นของแบรนด์วีร่าแวงเครื่องประดับคาวานชารัตจากนั้นชุดเปิดตัวเจ้าสาวในงานจะเป็นแบรนด์อาซาว่าพร้อมเครื่องประดับจากเจมสปาวิลเลียนชุดสุดท้าย after party สั่งตัดพิเศษจากแบรนด์ไทยพีซไบซิลซูป้าพร้อมเครื่องประดับจากซินทิลล่าวุ้นเส้นวิริธิภากล่าวว่าเราแต่งงานที่ฝรั่งเศสไปแล้วแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ทีมงานคืออาร์ตนูโวดอกไม้ไม่เยอะมาก แต่เป็นภาพต่างๆเน้นศิลปะซึ่งนิกก็ตามใจตนทุกอย่างอยู่แล้วสำหรับคำสัญญาที่เราให้กันคือสัญญาว่าเราจะอยู่เคียงข้างกัน support กันเขาอยากไปไหนทำอะไรเราจะสนับสนุนให้เขามีความสุขและถ้าเกิดเขามีเรื่องอะไรที่เหนื่อยในชีวิต เราก็จะเป็นส่วนที่ support เติมเต็มให้เขามีพลังงานอีกครั้งก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดจะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเราอยากให้เป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ตลอดไป ส่วนเรื่องลูกตอนที่เราคุยกันว่าเราจะมีไหมทำได้ไหมอายุเท่านี้วุ้นก็ไม่สัญญาว่าเราจะทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือรู้ว่าอยากมีเราก็อยากมีให้เขาแต่ว่าก็อย่าคาดหวังเพราะว่าอายุเราไม่ได้น้อยๆการแต่งงานไม่ได้เป็นหลักว่าเราแต่งงานเพื่อมีลูกแต่ถ้ามีก็คือมาเติมเต็มครอบครัวด้านนิกธนภูมิกุลกล่าวว่าวุ้นเส้นดูแลตนดีมากตั้งแต่อาหารการกินดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งจิตใจด้วยสำหรับเราความสุขมันไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากก็คือการดูแลกันตั้งแต่เช้าจนเย็นตนอยากทำกาแฟให้เขาตอนเช้าอยากให้เขาซบตอนกลางคืนก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันก็สัญญาว่าจะทำแบบนี้ทุกวันตั้งแต่วันแรกที่คบกันมาถึงวันนี้วุ้นจะถามเสมอว่าอยู่โอเคไม่มีความห่วงใยทุกวันแล้วก็สวยเหมือนเดิมสำหรับเรื่องการมีลูกนั้นตนคิดว่าวุ้นน่าจะเป็นแม่ที่ดีก็เลยอยากจะสร้างครอบครัวกับเขามีลูกสักคนหนึ่งวุ้นเขาก็บอกว่าถ้าหนึ่งก็น่าจะไหววิริธิภาภักดีประสงค์เกิดวันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่อเล่นวุ้นเส้นเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยมีชื่อเสียงจากการเป็นผู้จัดรายการ Channel V Thailand และพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยอีกทั้งติดอันดับผู้หญิงเซ็กซี่ ยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทยโดยนิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม วิริธิภาเป็นบุตรคนสุดท้องของวุฒิพงศ์กับสิริวรพันธ์ภักดีประสงค์มีพี่สาวหนึ่งคนชื่อวิชุดาภักดีประสงค์วิริธิภาเข้าศึกษาในระดับอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลปรางทิพย์ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินีบน และสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นปีที่สองด้วยการสมัคร วี เจ Search รุ่นที่สองเป็น วี เจ Channel V Thailand